สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PropertyScout Channel นะคะ วันนี้เราจะมาโชว์โครงการ IDEO Rama ไนน์ อโศกค่ะ อันนี้จะเป็นชั้น สามสิบหก นะคะ ก็คือเป็นสระว่ายน้ำค่ะ ทางโครงการค่ะ มีทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง ยูนิตค่ะ มีทั้งหมด สามสิบหก ชั้น ตั้งอยู่ใกล้กับเซ็นทรัลพระรามเก้า Unilever แล้วก็ Fortune Town ค่ะ อีกทั้งยังมีตลาดนัดจ๊อดแฟร์อยู่ใกล้ๆค่ะ ไม่มีอะไรที่สะดวกสบายไปกว่านี้แล้วค่ะ ทางโครงการนะคะ มีส่วนกลางทั้งหมด สาม ชั้นค่ะ ชั้น เจ็ด ชั้น สามสิบห้า และชั้น สามสิบหก ค่ะยังมีส่วนของ ground floor นะคะ ที่จะมี space ให้เล่นสำหรับชุดบาสเกตบอล แล้วก็ในช่วงเสาร์อาทิตย์อาจจะมี truck food เข้ามาในโครงการด้วยค่ะ เราไปชมกันนะคะ วันนี้จะพามาดูห้อง one bedroom นะคะ ซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมด สามสิบเอ็ด square meter ค่ะ ก็คือห้องนี้นะคะ มี living room ที่กว้างมาก แล้วก็มีโซฟาที่นุ่มสบายเป็น สาม ตอนค่ะ และอีกทั้งยังมีห้องน้ำตรงนี้นะคะ ที่เป็นแยกโซนเปียกและโซนแห้งค่ะ นี่ค่ะ นี่จะเป็น shower room แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น toilet นะคะ ซึ่งเราไม่ต้องกังวลเลยว่าถ้าเราใส่ถุงเท้า ถุงเท้าเราจะเปียกไหม โอเคค่ะ เรามาดูส่วนของห้องนอนกันนะคะ ห้องนอนค่ะ อันนี้เป็นเตียง king size ค่ะ ต่อให้เป็นเตียง king size มันยังทำให้มีพื้นที่กว้างสำหรับเดินเล่นตรงนี้ได้นะคะ โดยบางโครงการเนี่ย พอเราใส่เตียง king size แล้วเราไม่สามารถที่จะเดินตรงนี้ได้ แต่เรายังมีพื้นที่ตรงนี้สามารถวางโต๊ะทำงานและทำงานตรงนี้ได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงโซนห้องครัวกันค่ะ ห้องครัวนะคะจะมีบานประตูปิดตรงนี้ค่ะ เพื่อที่กันกลิ่นนะคะ ไม่ให้กลิ่นเข้ามาใน living room และอีกทั้งยังแยกโซนเป็นสัดเป็นส่วนให้ด้วยนะคะ พอเข้ามาค่ะ ก็คือตรงนี้จะมีฮูดเอาไว้ดูดกลิ่นค่ะ เป็นมาตรฐานจากเทก้านะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มี electric stove ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ระเบียงกว้างมากนะคะ สามารถตากผ้าได้เลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วระเบียงบางครั้งจะเล็กไปอาจจะแบบกังวลว่าผ้าจะตกจากตรงนี้ไม่ต้องเลยนะคะ กว้างมากสามารถออกมาเดินเล่น หรือว่านั่งทานกาแฟตรงนี้ได้ สามารถมีโต๊ะเล็กๆตรงนี้แล้วก็ enjoy view ตรงนี้ได้ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปชมห้องอื่นๆกันนะคะ และนี่เป็นอีก type หนึ่งนะคะที่น่าสนใจค่ะ ก็คือเป็นห้อง type hybrid ค่ะ ก็คือเราจะมีชั้น สอง ที่มี สิบแปด ตารางเมตรค่ะ ส่วนชั้นล่างจะเป็น สามสิบสี่ ตารางเมตรนะคะ ส่วนนี้ค่ะเป็นครัว built in ค่ะ แล้วก็มี electric stove ตรงนี้ แล้วก็มี hood ดูดควันค่ะ อีกทั้งยังมีห้องทำงานข้างล่างนะคะ แล้วก็สามารถ take a nap ได้ตรงนี้ค่ะ ก็คือตรงนี้เป็นชั้น built in นะคะ เอาไว้สำหรับทำงาน แล้วก็มีลิ้นชักเก็บทุกอย่างนะคะ ตรงนี้เอาไว้ take a nap ค่ะ หรือว่าถ้าเพื่อนมาพักผ่อนที่นี่ก็ให้เพื่อนค้างที่นี่ได้เหมือนกันนะคะดูอันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับ single bed เลย แต่ว่ามันก็เป็นโซฟาได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็มาดูตรงนี้นะคะในส่วนของ living room ค่ะ ก็คือตรงนี้เป็นโซฟาสองตอนค่ะ สามารถนั่งพักผ่อนชมได้ หรือว่าทำงานอยู่แล้วจะหันหลังมาชมก็ได้นะคะ ชั้นเก็บของนะคะ built in สามารถไต่บันไดขึ้นไปดูเก็บของได้ค่ะ โต๊ะกินข้าวสำหรับ สี่ ท่านนะคะ ก็คือตรงนี้สามารถ enjoy กับเพื่อนและครอบครัวได้ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูชั้น สอง กันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของชั้น สอง ค่ะ ก็คือเป็นห้องนอนแล้วก็มี built in ที่เป็นตู้เสื้อผ้าทางนี้นะคะ ก็คือจัดเต็มเลยเหมาะสำหรับสาวๆ มากๆเลยค่ะ ที่มีเสื้อผ้าเยอะๆ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเตียงนอนที่เป็น king size ค่ะ รู้สึกโล่งโปร่งสบายค่ะ มันทำให้เรารู้สึกเหมือนห้องนอนกว้างมากๆเลย พื้นที่ space เยอะมากค่ะ มี space ตรงนี้กว้างนะคะ ไม่รู้สึกอึดอัด และยังมีพื้นที่โล่งๆตรงนี้ค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าห้องนี้กว้างไปอีกค่ะ หากทุกคนสนใจนะคะ สามารถติดต่อ PropertyScout ได้เลยค่ะ และอย่าลืม subscribe และเจอกันในคลิปหน้านะคะค่ะ